สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบอส NTC นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Mortal Kombat เหมือนเดิมนะครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องไปเที่ยว <laughs> หยุดทั้งทีก็ต้องไปเที่ยวนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ผมเนี่ยจะทำอาชีพเสริมนะครับ นั่นก็คือการขับ Food Delivery นะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยน่าจะไม่ว่างเหมือนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ลงคลิปถี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมว่างนะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำอาชีพเสริมเนาะ เป็นช่วงวัยเรียนนะครับ ผมก็อยากจะหาตังค์เพิ่มนะฮะ แล้วก็อยู่เฉยๆแบบเนี้ยก็อาจจะยังแบบ ไม่ได้ตังค์นะครับ ก็เลยแบบทำให้ผมเนี่ยต้องไปขับ Food Delivery นะ ถ้าผมลงคลิปไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะกันนะ เพราะว่า ผมก็ต้องหาตังค์จริงๆอะ อันที่จริงคือผมก็ ไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากจะหาตังค์เรียนเองเนาะ ถึงแม้ว่างานมันจะแบบไม่ค่อยแบบดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่า มันก็ยังดีกว่าที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนาะ ก็ทำให้ผมเนี่ยก็สมัครขับ Food Delivery ไปนะฮะ อาจจะลงคลิปไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แต่อาจจะแบบ2วันคลิปนึงนะครับ หรือว่าวันละคลิปถ้าทันนะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่วันละคลิปเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานเลยละกันนะสำหรับใครนะครับที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปที่กลุ่ม Mortal Kombat ประเทศไทยได้เลยนะฮะ กลุ่มนี้นะครับจะมีให้ดูหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวละคร วิธีเล่น วิธีหาเหรียญเขียว วิธีหาตังค์ talent นะครับ หรือว่าหอ tower ต่างๆ วิธีเล่นอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี tier list ในกลุ่มนี้ด้วยนะ ซึ่งเครดิตเนี่ยผมก็จะแปะไว้ตรงนี้เลยนะฮะ กลุ่มนี้นะครับก็เป็นกันเองมากนะครับ ทุกคนคืออัธยาศัยดีนะฮะ แล้วก็แอดมินใจดีทุกคนนะครับผม แต่อย่าให้แอดเนี่ยโมโหนะ บอกเลยว่ายิ่งกว่าปีศาจ <laughs> หยอกๆนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นโหมด Faction War กันนะฮะ ทีแรกนะครับก็จะมารีวิวนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> มันรีวิวไม่ทันนะครับ แล้วก็ว่างตอนนี้ตอนเดียวนะครับ ก็เลยแบบทำคลิปเล่นแบบชิวๆไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าคิวที่จะรีวิวตัวละครเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เอาจริงๆคือดองหลายตัว <laughs> ดองไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยก็รู้สึกว่า ทำคลิปแบบนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลังแล้วกันนะ ส่วนทีมที่ผมจะเล่นก็คือเป็นทีมแบบตายเกิดนะฮะ ก็คือว่าเป็นตัวละครที่ มี passive ที่เป็นตายเกิดนะครับ ผมไปดูคลิปนี้จากต่างประเทศนะครับผม ต่างประเทศก็เคยจัดทีมนี้ไว้นะครับ และทีนี้เนี่ยผมก็เลยแบบว่าอยากจะลองมาเล่นดูนะครับ อันที่จริงคือคลิปที่ผมไปดูเนี่ยก็นานแล้วนะ แต่ผมอยากจะลองเล่นดูว่าทีมนี้เนี่ยมันจะยัง work อยู่ไหมนะ แต่ว่าตัวละครบางตัวนะครับก็ยังฟิวชั่นไม่สูงนะฮะ อย่างสกอร์เปียนหรือว่าควานชีเนี่ยก็ฟิวชั่นยังไม่มีเลยนะครับ ก็ อาจจะยังเลือดน้อยอยู่นะฮะประมาณนี้นะสำหรับ passive ของแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะสำหรับเจสันนะครับจะเป็น ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวละครที่สามารถตายเกิดได้นะครับ และหลังจากที่ตายเกิดมาแล้วนะครับ ก็จะบวกบาร์เพิ่มมา1บาร์ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี item ที่เป็น item ตายเกิดนะ น่าจะเป็น item ใหม่นะครับผม ซึ่งถ้าใส่มาด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสตายเกิดให้กับของเจสันด้วยประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีดีที่ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยจะมีการ regen เลือดด้วยนะครับ แล้วก็ regen แรงมากด้วยนะ ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครเจสันเนี่ยยืนถึกขึ้นนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็พยายามใส่ item ของเจสันมาด้วยนะ ก็คือ Hockey Mask นะฮะ ซึ่ง Hockey Mask เนี่ยมันจะทำให้การ boost เลือดหรือว่า regen เลือดเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมทำให้เจสันเนี่ยแบบ โคตรโกงประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ Scorpion Strike Force นะฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากนะฮะ ตัวละครนี้นะครับจะเป็นการ save ให้เพื่อนภายในทีมนะฮะ ก็คือว่า ถ้าเพื่อนภายในทีมใกล้ตายนะครับ ตัวละครนี้นะครับก็จะออกมา save ให้เพื่อนนะฮะ แต่ว่า save ได้คนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผม ก็ทั้งทีมเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วน item ที่ผมใส่นะครับ ผมจะใส่เป็นชิริไรยูคุไนด้วย ซึ่งมันจะทำให้การใช้ Special Attack ของ Scorpion นะฮะ มีโอกาสเจาะบล็อกด้วย และเพิ่ม Critical ด้วยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถือเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถ heal จาก skill 2ได้นะครับผม แล้วก็ผมยังบวกไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะ heal ไม่แรงนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือควานชินั่นเองนะ ซึ่งควานชิเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยนะครับ จะทำให้ เพื่อนในทีมตายเกิดได้1รอบนะครับผม แต่ว่า มันจำกัดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะตายเกิดได้แค่1คนเท่านั้น จะไม่ช่วยทั้งทีมนะ แล้วก็ควานชินะครับ ต้อง save ควานชิไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าควานชิตายนะฮะ passive ของควานชิเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผม นั่นเท่ากับว่าถ้าควานชิตาย เราก็จะเสียตายเกิดไป1รอบนะฮะ มันก็มีข้อเสียอยู่นะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างช้านะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็พยายามหาจังหวะตีให้ดีๆก็พอนะครับ ตัวนี้ก็จะเก่งพอสมควรเลยนะฮะ ส่วนอันดับ tier list ที่ตัวละคร3ตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือเจสันนะครับจะยังอยู่ rank A อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะยืนถึกนะครับ แต่ว่า passive ของมันก็มีแค่ตายเกิด แล้วก็มี heal ของ skill 2นะ ถ้ามี skill ที่หลากหลายกว่านี้ก็อาจจะถูก up ไปอยู่ rank S นะฮะ แล้วก็สกอร์เปียนนะครับ ก็คืออยู่ rank SS เลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี้ยเก่งมากนะครับ มันสามารถ heal ให้กับเป็นทีมอะ Strike Force ใช่ไหม ทีม Strike Force แล้วก็ heal ให้กับตัวเองก็ได้ และสามารถ save เพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันเก่งมากเลยนะ ก็เลยไปอยู่ rank SS ไปแล้วกันเนาะ ส่วนควานเช็คก็ยังอยู่ rank A เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า passive ของมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ และตัวละครของมันก็ยังตีช้า แล้วก็โดนแบบว่า เคาน์เตอร์กลับง่ายนะครับผม ก็เลยทำให้ควานชิยังอยู่ rank A อยู่เหมือนกันนะ ส่วนต่อไปนะครับก็ไปดูที่ gameplay กันเลยนะครับว่า gameplay เนี่ยก็เป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ใน Quick Battle แล้วนะครับ ในโหมด Faction War นะครับผมโหมดออนไลน์นะ ทีแรกนะครับผมเล่นไปแมตช์หนึ่งแล้ว แต่ว่าลืมอัด โอ้โห เสียเวลาเลยนะฮะ ต้องกลับมาย้อนใหม่เลยนะครับผม คือแบบว่าอีเวเกก็กำลังตึงเลยแหละ แต่ตอนนี้คือไม่ตึงแล้ว โอ้โห น่าเสียดายนะเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับทีมนี้นะครับ เจอโรนินทากิดะ คลาสสิกริวแคง แล้วก็คลาสสิกเรเดนนะ ก็ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเลือดยังน้อยอยู่ ยังพอสู้ได้นะครับผม แต่ว่าถ้า คลาสสิกริวแคงคือมันมี passive ที่หักกระดูกเรานะ เวลาเปลี่ยนตัวละครนะฮะ ก็น่ากลัวตรงนี้แหละ ทำให้เราเนี่ยแบบ ไม่สามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่อง นะครับผม แล้วก็ถ้าติดไฟหรือว่าติดเลือดติดพิษนะครับ ก็ฮิวให้กับตัวเองอีก โอ้โห คือแบบว่า เจ้าโหดไปไหนเนี่ย ทากิดะไม่ค่อยน่ากลัวนะ ต้องอยู่ครบทีมนะถึงจะน่ากลัว พระเอกของเรื่อง ผมว่า skill หนึ่งเจสันก็ไกลนะอุ้ยแรงจัด โห นี่แค่เปิดตัวมาเนี่ย ตีดิ โอ้โหตาย ตายแน่ ตาย โอ้โห เกือบตาย เอาดิ มี save อยู่ นี่ <laughs> ไม่กลัว แล้วก็ฮิว โอ้โห บอกว่าสวนกลับทีเดียวคือตายนะฮะ <laughs> บอกเลยไม่กลัวนะฮะ มีตายเกิดทั้ง3รอบกลัวเลย น่าจะเป็นตายเกิดของควานชีก่อน แล้วก็ไปเป็นของสกอร์เปียน แล้วค่อยเป็นของเจสันนะฮะ น่าจะเลี้ยงแบบนี้นะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ทีมจะไปเจออะไรโอ้โห เฮ้ยตึงอยู่ <laughs> ทีมนี้ตึงอยู่ แต่ว่าเลือดยังไม่ค่อยเยอะนะครับพอสู้ได้อยู่นะฮะ ถ้าเลือดเยอะเนี่ย ก็น่าตึงอยู่แต่ว่าตัวละครมันก็ค่อนข้างตึงแหละแต่เลือดยังไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลยยังไม่ค่อยน่ากลัวนะครับผม จะมีน่ากลัวแค่มารีน่านะครับเพราะว่ามารีน่าเนี่ยมันฮิวเลือดได้เหมือนเราเลยนะครับ แล้วก็เวลา tag in ลงมาก็จะมีการโจมตีทำให้ติดเลือดแล้วก็ stun ด้วย นี่แหละ น่ากลัวตัวเดียว โอ้โห ดูดิตัวโคตรสูงอ่ะ สูงกว่าคิทาน่าเลย เริ่มกระตุกแล้ว โหติด talent โอ้โห โอ้ยโอ้โหโดน stun เลือดไหลด้วย
Impressive.
โอเค โอ้โหมีบล็อกว่ะ เอ้า มาเปลี่ยนตัวพอดีอีก เจาะบล็อกด้วย โห เฮ้ย skill หนึ่งไกลอยู่ เฮ้ยรถบาร์ว่ะ อันนี้คือ passive ของสกอร์เปียนนะฮะ
Impressive.
โหติด talent เจาะบล็อกด้วย อีเมื่อกี้คือเวลา tag in ลงมาก็จะมีรถบาร์ด้วยนะน่าจะเป็น passive ของสกอร์เปียน <laughs> ที่อ่านมาเมื่อกี้
Well done.
เจสันโดนปุยปุยยามมากตานี้บล็อกไม่ทันนะครับเพราะว่าโดนเคาน์เตอร์ <laughs> ต่อไปเจอทีมอะไรเนี่ย เร็วๆหน่อย โหแคสซี่ตัวตึงนะครับเพราะว่า มันมี passive ที่เจาะบล็อกนะครับผมโดยที่ไม่ต้องใส่ item แล้วก็มีตัว เป็นตัวแบบ Space Off นะฮะเพราะว่า มันจะทำให้เจาะบล็อกกับทีมด้วยนะครับเป็นสัตว์ Space Off นะ <laughs> แล้วก็เป็นตัวที่น่ารำคาญนะเวลาบล็อกเนี่ยก็ นั่นแหละ มันจะเจาะบล็อกเราได้นะครับ โจมตีเราต่อเนื่องเลยนะฮะ แต่ดูกับเราสิ โดนปุยปุยยำนะฮะ ผมรู้สึกว่าเจสันมันโคตรสูงเลย อุ้ย เอา โอ้โห นี่เมื่อกี้กด combo ender ไม่ได้วะ ชุดเดียวจะตาย อือหือ
Wow, that hurts to watch.
อืม โห
Give it up for that.
ว่าไงเคนชิ เออ พลังจิตอย่างเกจะมาสู้อะไรกับพลัง ตายเกิดของฉัน ใช่ปะ <laughs> เจสันนี่เป็นตัวที่ตายแบบ ถ้าภายในเรื่องคือแบบเหมือนอมตะ <laughs> ถ้าไปดูแบบ ในเรื่องของหนังมาเลยอะ เป็นตัวอมตะเลย บั๊กของเรื่อง โอ้โห สกอร์เปียน ให้ตายเหอะโรบินสัน สกอร์เปียนมันมีเผ่านะฮะ ก็คือว่า ติดไฟนะฮะ กับทั้งทีมเลย โอ้โห น่ากลัว แต่อย่าไปกลัวนะครับ เพราะเรามีตายเกิด3รอบนะ จะไปกลัวอะไรนะครับผม กลัวไปก็ ตายเปล่าๆนะฮะ <laughs> นี่มันดึงดราม่าทำไม มาฮะท่านผู้ชม
Fight.
ติดไฟโคตรแรง อุ้ย โอ้โห โห ติดขี้แรงจังวะ โอ้โห อุ้ย โอ้โห กดผิด ตายเลย กด skill สักไกลเลย แต่ skill เจสันมันไกลอยู่นะเมื่อกี้ ผมกดตั้งไกลนะเมื่อกี้มันยังโดนทีสองทีอะ ไม่ธรรมดาแล้วตัวเนี้ย
Well done.
skill 1 skill 2โคตรไกล นะฮะ ถ้ามันเพิ่ม passive buff อีกหน่อยนะผมว่าดีขึ้นเลย ต่อไปเจอทีมอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่ค่อยตึงอะทำไมหลังๆไม่ค่อยตึงเลยวะ รู้สึกแปลก <laughs> แปลกใจ มีแต่ตัวเก้งๆกลางๆไงก็ไม่รู้อะ เพราะว่าทุกทีที่ผมเจอนี่คือแบบ โอ้โห ฟิวสูงๆอะไรเงี้ย ฟิวชั่นแบบ8มั่ง7มั่ง แต่พอมาอัดคลิปเล่นจริงทำไมมันเจอแบบ เก้งกังจังวะ ไม่ตึงเลย
Fight.
บล็อกอีก โอ้โห นี่นะมีบทไอชินอกไอกระดูกเกาะกระดูกเลยแหละ ลืมชื่อ
Impressive.
สุดยอดเลยพี่น้อง
Excellent.
ต่อไปเจอทีมอะไรมาดูกัน ขอตึงๆสักตาหน่อยได้ไหม เจอทีมอะไรเนี่ย <laughs> โคนวอลสกาเลตคลาสสิกริวแคง คลาสสิกเดียว แต่อย่าเพิ่งดูถูกไปนะฮะ เผื่อทีมเขาเก่ง <laughs>
Fight.
ดีโบรา อันนี้มัน damage สะท้อนนี่หว่า ลิวแคง เกือบตาย อุ้ยยูจีอะไรวะ อะไรเล่า จินตลา <laughs> นี่แหละสุดยอด
Outstanding.
มาเจอทีมอะไรมาสุดท้ายแล้วเร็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 ว โอ้โห <laughs> แจ็คบริกนะครับผม ตัวชามคารในการ์ดซิลเวอร์นะครับผม
Fight. Impressive.
โห ทำไมมันแรงจังวะ อือหือ